สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการยังไงไหนเล่า โอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยนะคะว่าเป็นรายการแกะกล่องใหม่ของทางช่อง ไอ เอ็น เอ็น News ของเราค่ะ แล้ววันนี้แกะกล่องใหม่แบบนี้ต้องพิเศษแล้วก็ exclusive สุดๆค่ะ เพราะว่าเราได้ตัวนักแสดงและผู้กำกับมากฝีมือจากซีรีส์ The Last Time นั่นเองค่ะ ที่เขาจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเขาบอกนะคะว่าซีรีส์เรื่องนี้ครบรสสุดๆค่ะ จะครบรสขนาดไหน เขาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นแนะนำตัวหน่อยค่ะ ยังไงเป็นใครกันเนี่ยบ้างจ๊ะ
เอ่อสวัสดีนะครับ ผมหนุ่มมณฑล ภักดีสุวรรณนะครับ ก็เป็นผู้กำกับ The Last Time The Series นะครับ ความทรงจำครั้งสุดท้ายครับ
สวัสดีครับ ผมปาโก๋อธิวัฒน์นะครับ รับบทริวนะครับ ในเรื่อง The Last Time ความทรงจำครั้งสุดท้ายครับ
สวัสดีครับ ผมเปาพิเชฏนะครับ รับบทอาร์มในความทรงจำครั้งสุดท้ายครับ
สวัสดีค่ะ พรฟ้านะคะ ก็พรฟ้าปุณิกาค่ะ ถ้าใครคุ้นหน้าคุ้นตากันก็จะเป็นนางงามนะคะ ใช่นะคะ ก็เป็น Second Runner Up Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ ก็รับบทเป็นอันนาในเรื่อง The Last Time ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งค่ะศรีสกุลค่ะ มาจาก The Last Time ความทรงจำครั้งสุดท้ายค่ะ รับบทเป็นรันค่ะ
อ่าก่อนอื่นขออนุญาตถามผู้กำกับก่อนเลยค่ะ พูดถึงเรื่องราวของซีรีส์นี้หน่อยค่ะทำไมถึงมาเป็น The Last Time ได้ยังไงคะ
ก็เอ่อ The Last Time เนี่ยจะเป็นซีรีส์วายแนว romantic comedy แต่ว่าเราก็สอดแทรกความดราม่าเข้าไปด้วย
อ่า
เนื้อเรื่องก็จะเข้มข้น และที่สำคัญเนี่ยเรื่องนี้นอกจากเราจะมีคู่คู่วายซึ่งจะเป็นคู่คู่รักต่างวัย
ค่ะ
นะครับ เรายังมีคู่หญิงหญิงซึ่งเป็นคู่ยูริด้วยนะครับ เรียกว่าเอาใจแฟนๆยูริกันเต็มที่เลยเรื่องนี้นอกจากซีรีส์นอกจากคู่วาย
เรื่องนี้มันน่าสนใจไงคะ
เรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องของคู่รักต่างวัยทั้งคู่ได้มีโอกาสมาเจอกันรักกัน แล้วก็มีความทรงจำดีๆร่วมกัน ท้ายเนี่ยมันจะมีจุดเปลี่ยนในชีวิตของทั้งคู่ทำให้เกิดเหตุการณ์พลิกผัน
อ่า
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไม่บอกแล้วกัน
อืม
ไม่งั้นจบเลย ไม่งั้นจบเลยครับ ก็เลยก็เลยอยากจะให้ติดตามดู รับรองว่าสนุกเข้มข้นแน่ๆ และที่สำคัญคือเรื่องนี้เนี่ยเราไปถ่ายกันที่ต่างจังหวัดเกินครึ่งเรื่อง
อ่า
นะครับเรียกว่า location สวยมากก็หลักๆ เราจะไปถ่ายกันที่กาญจนบุรี บ้านอีตองสะพานมอญจะได้เห็นหลาย ๆ ที่ที่ unseen ที่หลาย ๆ คนไม่เคยเห็นทุกอย่างที่อยู่ในเรื่องนี้ครับ
อ่าถ้าถามผู้กำกับเสร็จแล้วขออนุญาตถามตัวนักแสดงหน่อยค่ะ ยังไงคนรับบทยังไง character เป็นยังไงบ้างคะอ่ะเริ่มต้นจากคนสุดหล่อคนนี้ก่อนค่ะ
สวัสดีนะครับ ผมก็ได้รับบทเป็นอาร์มครับ ก็เป็นเด็กดื้อครับที่เรียนไม่จบแล้วก็โดน โดนคุณลุงให้มาฝึกงานแล้วก็เจอกับพี่ริวครับ
อืมเป็นไง character ตัวนี้มันค่อนข้างยากขนาดไหนเราทำการบ้านหนักไหมคะสำหรับตัวนี้
เออจริงๆผมไม่ค่อยหนักครับ คนที่ทำหนักจะเป็นทาง
อืม
พี่ผู้จัดครับ ทางนู้นมากกว่า
ทำไมคะยังไง
งานหนักหรือหนักใจ
คือเพราะว่าแบบผมเพิ่งเป็นงานแรกครับ ก็แสดงไม่ค่อยเก่งเขาก็พยายามปรับบทให้ให้เหมือนตัวจริง
อืม อืม
ที่สุด ก็เลยหนักไปทางนู้นมากกว่า
อะยังไงคะเขาบอกว่า <laughs> ยังไงเราทำการบ้านคู่กับเขายังไงบ้างคะ
ก็โกนะครับในเรื่องก็รับบทเป็นริวนะครับริวนี่
อ่า
character ของเขาจะเป็นหนุ่มมาดเซอร์มีหนวดขยันทำงาน แล้วก็เป็นนักเขียนที่ได้รับรางวัล
ค่ะ
จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไป
อืม
ไม่เชื่อมั่นในความรัก ก็เลยปล่อยตัว เก็บตัวอยู่คนเดียว ชอบดื่มอ่าแต่ว่าก็ยังทำงานอยู่นะครับ
อ่า
จนมามาเจอเจ้า
ค่ะ
เป่าครับ ในเรื่อง
อืม
ไม่ไม่ผมชื่ออาร์มในเรื่องอะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อจะเอาครับครับ คุณอาม
เป็นไงคะทำการบ้านหนักขนาดไหนเขาบอกว่าพี่ต้องทำการบ้านหนักเลย
ก็ ก็คือเวิร์กช็อปครับ
อืม
จะมีผู้กำกับพี่หนุ่มอยากได้อะไรก็มาคุยกัน
อ่า
แล้วก็เวลาไปหน้าเซตจริงอะครับ มันอย่างที่ที่ผู้กำกับบอก location มันเอื้อบรรยากาศมันไปมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอินกับตัวละครตัวนั้นครับ
อืมค่ะ อ่ายูริของเราบ้างไงจากบทนางงามสู่บทนักแสดงไงคะ
ก็พลิกบทบาทค่อนข้างเยอะค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างอย่างแรกเนี่ยคือเป็นเรื่องแรกด้วยที่เป็นเป็นซีรีส์แบบตัวเต็มของสำหรับตัวพรฟ้าเองนะคะ
อ่า
แล้วก็อีกอันนึงคือบทบาทของนางงามเนี่ยมันก็จะทำในรูปแบบของความสวยความงามซะเป็นหลักใช่ไหมคะพอมาเป็นเรียลลิตี้จริงๆที่เราต้องเข้ามาอยู่ในตัวละครเนี่ยเราก็ค้นหามิติอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในตัวเราอะ
อ่า
explore มันออกมาใช่ค่ะก็รู้สึกว่าเราแค่ต้องการต้องการเป็นคนเปลี่ยนจากแค่นางงามอะค่ะเป็นคนปกติมากขึ้น เพราะว่าเรื่องนี้มันมีความเรียลค่อนข้างแบบเยอะมากๆใช่
มันมีติดจริตนางงามเข้าไปด้วยไหมคะ
ก็เกือบมีค่ะ แต่ว่าโชคดีตรงที่พอ work workshop ค่อนข้างหนักนะพอพอเราทำการบ้านมาดี ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อไอ เอ่อเขาเรียกอะไรคะจริตนางงามเนี่ยมันมันก็จะแบบได้ถูกลดทอนไป แล้วก็ถูกเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นใช่ค่ะสำหรับการแสดง
อ่ามาถึงคู่ของพรฟ้ายังไงบ้างคะ
ค่ะ <laughs> หนูรับบทเป็นรันนะคะ ก็คือจะเป็นน้องของพี่ริวค่ะ รันก็จะเป็นบทที่ยากสำหรับหนูเลย เพราะว่าเขาจะดราม่าเขาจะเศร้าจะโกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื่องจากปมเล็กๆในใจในชีวิตของเขา แล้วก็มาเจอกับพี่อันนาที่จะแบบมาฮิวใจ ซึ่งเพราะว่าต้องไปรอดูเพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมาก
มันมันจะมี layer ของมันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่มันจะแบบ อย่างนี้
ด้วยความที่มันไม่ไม่เหมือนที่เราบอกเนาะไม่เหมือนตัวตนของเราอย่างเงี้ยแบบนี้เราทำการบ้านหนักขนาดไหนคะ
หนักค่ะ หนักหนักมากหนูต้องฝึกทั้ง love scene ใช่เป็น love scene แบบครั้งแรก แล้วก็เป็นหญิงหญิงด้วยอะไรอย่างงี้คือใช่ค่ะแล้วก็ต้องมาปรับจูนกับพี่พรฟ้าให้รู้สึกแบบเข้ากันมากขึ้นอะไรอย่างงี้ แล้วก็ในเรื่องของแบบดราม่าก็เหมือนกัน เขาจะเป็นตัวละครที่แบบว่า เขาจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาค่ะ แต่ว่าเวลาเขาจะระเบิดออกมาคือเขาจะแบบไปสุดมาก ใช่ค่ะ
เลยเอามาถามผู้กำกับบ้างค่ะ ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์วายนะคะมันท้าทายขนาดไหนด้วยความที่แบบซีรีส์วายในประเทศบ้านเรานะคะก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
อ่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ซีรีส์วายส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยจะเป็นแนวรักใสๆเราก็เลยมาทำการบ้านกันเยอะก่อนที่จะเริ่มโปรเจกต์นี้ก็เลยมองว่าเออถ้าเราอยากจะฉีกเราเราทำอะไรได้บ้าง ไปตรงไหนได้บ้างเราก็เลยมองว่าอ่ะอย่างแรกเลยอย่างน้อยเรามีทรัพยากรในมือก็คือนักแสดงกลุ่มหนึ่งที่ที่เราได้เล็งเล็งไว้แล้วเราก็เลยมองว่างั้นเรามาทำคู่รักต่างวัย นะครับผมผมเชื่อว่ายังมีกลุ่มหนึ่งที่เขาอยากจะเสพงานที่มันโตขึ้นผมก็เลยมองว่าอ่ะถ้าเราเป็นคู่รักต่างวัยมีช่องว่างมีแกประหว่างวัยและระหว่างทางมีการสื่อสารมีการร่วมใช้ชีวิตกันมันน่าจะมีอะไรให้เล่นเยอะและที่สำคัญก็อยากเอายูริมาใส่ด้วยแล้วก็ได้น้องพรฟ้ามาช่วยเล่นผมก็เลยมองว่านี่แหละเราน่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ ได้ตรงตรงที่สุดแหละ ครับครับ
ค่ะทำไมเราถึงเลือก character อย่างเช่นพี่เปาต้องเป็น character นี้คนนี้ต้องรับบทพี่ริวอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ยังยังปาโกเนี่ยเขาลุคเขาจะดูจริงๆเขาเขาตรงมากเลยนะครับอย่างแรกเลยจะดูโตกว่านายเอกสองคือการแสดง acting เขาสบายเลยคือเราเคยร่วมงานกันมาแล้วนะครับทุกอย่างเขาจะ get acting ดีทำความเข้าใจง่าย นะครับอ่า ข้อเสียช่างมันไว้ก่อนนะครับส่วนข้อข้อดีนี่ข้อข้อดีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการร่วมงานอย่างแรกเลยคือเราเอาสเปคตรงการแสดงได้วินัยเยี่ยม นะครับจบ ส่วนส่วนของอาร์มเนี่ยอาร์มเนี่ยจะเป็นอะไรที่ที่ยากนิดนึงเพราะต้องเป็นลุคที่สดใสมีเสน่ห์แล้วก็ไปเจอน้องเขาคือคว้าคอเลยตอนนั้น ต้องต้องคนนี้จริงๆแล้วที่สำคัญคือ character เขาคือเป็นอาร์ม
อ๋อเรียกว่ามองปุ๊บคนนี้ใช่เลย
ใช่แต่ก็อาจจะมีนิดนึงที่เขาเป็นเรื่องแรกที่เป็นตัว
อ่า
main เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการเวิร์กช็อปกันเยอะกว่าจะได้เปิดกล้องนะครับแต่พอเปิดกล้องมาเรารู้สึกว่าดีใจดีใจที่เลือกน้องเขา
แล้วจากพี่พรฟ้าจากนางงาม
อืม อ๋อข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเนี่ย
ไปจับตัวได้ไงคะ
พรฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าตอนแรกพอรู้ว่าจะได้พรฟ้ามาเล่นเราก็กังวลนิดนึงยิ่งเห็นตัวจริงยิ่งกังวลว่าว่าจะทำยังไงให้เขาสวยน้อยลงอ่ะเพราะผมผมไม่อยากได้คือมองไงก็สวยอ่ะ ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะทำยังไงให้ผมไม่อยากได้คนสวยมากมันมันจะดูไม่ค่อยน่าเชื่อในในบทนะครับก็เลยคุยกันว่าเรื่องนี้แต่งน้อยได้ไหมบางช่วงเราหน้าแทบจะสดเลยน้องเขาไม่ติดอะไรเลยรวมทั้ง character ก็ต้องห้าวๆซึ่งขัดกับ look เขา love scene น้องถึงไหนถึงกันอยากให้ดูมากเลย เปิดตอนนี้เลยได้ไหมยังใช่ไหม โอเค ก็เลยหมดห่วงนะครับยิ่งเวิร์กช็อปยิ่งหมดห่วง ทีนี้พึ่งเนี่ยกังวลที่สุด เพราะว่าบทหนักมาก อารมณ์เขาจะสวิงมาก เจอพี่จะแย่มาก แต่พอรู้สึกดีเขาก็จะดีกับกับทางนู้นมาก พอเวิร์กช็อปกันเขาก็ทำได้ดี แล้วที่สำคัญน้องเขาเนี่ยจูบแรกในชีวิต แล้วกลายเป็นพรฟ้ามาประเดิมเงี้ยนะครับ น้องเขาก็ไม่ติดอะไร <laughs> เนาะก็ก็ผ่านไปด้วยดี ผมก็เลย happy มากทุกอย่างที่ออกมาผ่านผ่านเลนส์ผ่านกล้องเนี่ยทุกอย่างคือ happy หมดเลยนะครับมีความสุขกับนักแสดงทุกคนเลย
ถามถึงแต่ละซีนหน่อย ส่วนตัวเราชอบซีนไหนมากที่สุดคะของเรื่องนี้ ถามใครก่อนดี เอาไง
ให้คุณรู้ก่อน ให้เธอสองคนก่อน
หนูชอบซีนที่ตีกับพี่อันนะ <laughs> แบบว่าคือเราจะไม่ได้ตีกันจริงจังค่ะสองคนนี้จะ feel แบบว่า
อ๋อ
กวนกวนประสาทอะไรอย่างงี้ใช่ชอบซีนหน้าบ้านที่สุด
กัด อ๋อ ใช่ชอบซีนหน้าบ้านชอบซีนหน้าบ้าน
ใช่
เป็นเหมือน first impression แรกของกันและกันมากกว่า ที่รู้สึกว่าแบบเออเราต้องมาเจอเด็กคนนี้หรออะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่
อ่ะแล้วสองคนล่ะคะ
ถ้าผมนะครับ ถ้าโกชอบโกจะชอบซีน ซีนก่อนจบเรื่องครับ
อืม
ที่เราสองคนได้คุยกัน
ค่ะ
เราถ่ายที่สะพานมอญในช่วงระยะเวลาที่มันมันระยะเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ผู้กำกับพี่หนุ่มอยากได้พระอาทิตย์เหมือนพระอาทิตย์ตกดินแสงแบบส้มๆ
อืม
ตรงหลัง background เป็นหลังสะพานมอญผมว่ามันเป็นภาพที่สวยแล้วผมรู้สึกว่าซีนนั้นเปาเล่นเล่นส่งอารมณ์ได้ถึง และบทมันยาวมาก แล้วพี่หนุ่มอยากได้แบบเหมือนพูดทีเดียวอะไรเงี้ยน้องส่งอารมณ์ดีมากเลยชอบซีนนั้นครับ
ค่ะ พี่เปาล่ะคะ หรือว่าชอบซีนเดียวกันเลย
ไม่ครับผมชอบตอนซีน ไม่ผมกำลังกำลังนึกอยู่นะแต่แบบเอ๊ะที่เราไปในถ้ำอ่ะ
อาแบกกันในถ้ำ
เขาสบายไง
ใช่เขาแบก
แปลกผมว่าผมดูเท่ดี
โอ้
แล้วซีนในถ้ำเปามันก็จะบอกว่าอะไรครับบอกว่าโดยปกติแล้วอะทุกเรื่องอะนาย
นายนายเอกพระเอกต้องเป็นคนแบกนายเอก แต่เรื่องนี้ทำทุกอย่างที่นายเอกต้องเป็นคนทำหมดเลย
ใช้กำลังใช้กำลัง
พระเอกแบบพระเอกใน
ทุกเรื่องเลย ช่วยพระเอกทำทุกอย่าง
อ่ะอย่างซีรีส์นี้โหจะ on ใน วี ที วี วันที่สี่นี้เราคาดหวังกับกระแสยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆ ทีมงานทุกคนนะครับ นักแสดงตั้งใจมากนะครับเอ่ออย่างแรกเลยที่ที่คาดหวังคือคนดูดูแล้วชอบนะครับ ชอบและหลงแล้วก็รักตัวละครทุกคน เพราะว่าทุกคนก็ตั้งใจมากด้วยเช่นกันนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ดูแล้วก็เปิดใจกับซีรีส์เรื่องนี้ ทุกคนจะชอบและหลงรักเหมือนที่ทุกคนหลงรักผลงานของเรา
แน่นอนว่าขอถามผู้กำกับหน่อยว่า ในมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะในซีรีส์เรื่องนี้
เออเซอร์ไพรส์แน่นอน <laughs> จริงๆมันจะเซอร์ไพรส์หลาย อี พี เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะมีเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์อีกทีอ่าก็คือซีนที่บอกไม่ได้
ลุ้นมากเมื่อกี้
บอกนี่จบเลยนะ ซีนนี้บอกบอกแล้วจบเลยครับ บอกแล้วจบ วี ที วี บอกให้ถอดเลยถอด แต่แต่มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนครับ เพราะว่าตั้งใจมากกับกับซีนซีนที่คุยกันตรงเนี้ยครับ อยากอยากให้ดูจริง ๆ จนจบนะครับ แล้วทุกคนจะว่าร้องแบบ อือหืออืม
เรียกว่าไม่ให้ไม่พลาดทุก อี พี เลย
ต้องห้ามพลาดครับ ทุกอย่างมันจะหนึ่งสองสามสี่
อืม
ถ้าดูแล้วจะรู้สึกรู้สึกได้เลย
ถ้าพลาดเราจะไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะอ่า
ใช่ ตั้งใจ
อืมอ่ะสุดท้ายนี้ให้ทุกคนฝากซีรีส์ The Last Time หน่อยค่ะ
ก็ฝากซีรีส์ The Last Time
มันต้องทำเสียงหล่อ
อืม
ก็
เสียงธรรมดาเสียงธรรมดา
เอ่อฝากซีรีส์ The Last Time ด้วยนะครับ ความทรงจำครั้งสุดท้ายนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูนะครับ เพราะว่าพวกผมตั้งใจทำกันมากๆเลยครับ
อ่ะคุณยูครับคุณยูริพี่พรฟ้าฝาก
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลงานของพวกเรานะคะ จากค่ายจำดีฟิล์มนะคะ The Last Time ความทรงจำครั้งสุดท้ายค่ะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็แบบแฟนๆ ทุกคนนะคะ จะได้สร้าง memory ดีๆนะคะ ไปกับความทรงจำของพวกเราค่ะ ใน The Last Time ความทรงจำครั้งสุดท้ายนะคะ ทางช่อง วี ที วี ค่ะ วันที่ สิบสี่ กุมภาคมนี้นะคะอ่ะสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะ เวลาเอ่อวันศุกร์ค่ะหนึ่งทุ่มตรงนะคะที่ วี ที วี เท่านั้นค่ะ
อย่าลืมไปดูกันนะคะ
โอเค พี่ปะโกฝากด้วยค่ะ
เอาเขาพี่ฝากก่อนฝากก่อนใจเย็นนะแหมใจเย็นนะ
ฝากก่อนเหรอ
สำหรับโกะนะครับก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่อง The Last Time ความทรงจำครั้งสุดท้ายนะครับ ผมคิดว่าเป็นซีรีส์แนวใหม่ที่ที่ทุกคนคิดว่าคาดเดาเนื้อเรื่องได้ แต่พอไปดูจริง ๆ มันมีความซับซ้อนของเนื้อเรื่อง แล้วก็สิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คิดก็ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะ สิบสี่ กุมภานะครับ สิบสี่ กุมภาเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ทางช่อง วี ที วี เท่านั้นครับผม
อ่ะสุดท้ายพี่พึ่งของเราค่ะ
ค่ะก็ฝากซีรีส์เรื่อง The Last Time ความทรงจำครั้งสุดท้ายด้วยนะคะ หนูเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้จะทำให้ทุกคนแบบอยากติดตามปมของตัวละครแต่ละตัวค่ะ เพราะว่าทุกคนจะมีเหตุผลเป็นของตัวเองว่าทำไมเราถึงต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ใช่ทุกคนก็ต้องไปรอดูนะคะ
ไปดูนะคะว่าพรฟ้าขโมยจูบคุณตอนไหน
อ่าบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าติดตามจริงๆนะคะสำหรับ The Last Time เนี่ยยังไงก็ต้องรอติดตามซีรีส์นี้ด้วยนะคะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ วี ที วี ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วค่ะ อังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆที่มาแสดงขอบคุณค่ะ